วันนี้มาจัดโปรเรือยาง 3 เมตรนะครับผมเกาะกับเครื่อง 4 แรงม้า 4 จังหวะนะครับผมจัดโปรหน้าฝนครับผมเอาไปราคาพิเศษเลยครับเพื่อนๆจัดโปรนะครับผมทั้งลดและแถมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจัดโปรนี้จะได้อะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับก็เป็นเรือยาง 3 เมตรนะครับเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยครับ เรือยางในกล่องนะครับก็จะมีชุดซ่อมให้นะครับผม นี่ ที่นั่ง2ชิ้นนะครับผม เป็นแบบยิงทรายนะเพื่อนๆ พื้นเป่าลมครับผมสามารถเอาไปทำเป็น surfboard ได้เลยนะเพื่อนๆไม่ยุบไม่ยวบครับผมใช้พื้นตัวนี้ครับ
นี่เรือยางคนเดียวแบกได้สบายครับผม น้ำหนัก 20 โลครับผม เอาไปเลย
ตูบครับผมเอาไป ไม้พายครับผมเอาไป แล้วก็เครื่อง4แรงม้า4จังหวะแกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับผม แกะกล่องให้ดูเลยนะครับ นี่เครื่อง4แรงม้า4จังหวะตัวนี้นะครับโคตรเบาเลยเหมาะกับสายพกพาแบบเรานะครับผมเที่ยวชิวเลยครับผมรถเก๋งก็ใส่ไปได้ ของแถมให้มาครบนะครับผม นี่ ซื้อวันนี้ราคาโปรนะครับผมให้เพียง5ลำนะครับผมซื้อวันนี้นะครับผมถึงสิ้นเดือนนะในราคา 19,000 บาทครับผม ราคานี้ลดแล้วพิเศษนะ ซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้ผมแถมแป้นก่อเครื่องให้อีก1ชุดครับผม นี่แป้นก่อเครื่องนะครับผม1ชุด ทั้งหมดนี้นะครับผมมูลค่าประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับผม วันนี้ก่อนสิ้นเดือน5ลำ 19,000 บาทครับผมก่อออกมาแล้วจะเป็นท่านี้ครับ นี่สวยลงตัวเลยครับผม มาโอเคนะครับผมสนใจรีบทักมาเลยครับผม5ลำ5ลำเพื่อนๆโอเคนะครับทักแชทเบอร์โทรเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไป